สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีทุกทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ข้อยสิมาอ้างวิธีการซาวน่าของคนฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะ อันคนประเทศฟินแลนด์นี่อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ ที่มักซาวน่ากัน อันนี้คือข้อยเปิดถิ่มไว้แล้วนะ ประมาณ 10 15 นาทีที่แล้ว มันฮ้อนเร็ว มันเป็นซาวน่าไฟฟ้านะคะ ซาวน่ามันจะมีสามแบบ มันจะมีแบบไฟฟ้า แล้วก็แบบไอน้ำซื่อๆ แบบเป็นควันซื่อๆ แบบว่าเฮานั่งเฮาบ่ต้องหดน้ำหดหยัง มันเป็นควันระอุออกมาเลย แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งเป็นฟืน ก่อไฟ ก่อไฟใส่ อันนี้แบบเป็นถ่านจั่งซี้ ยามเฮาสิซาวเฮาเทน้ำใส่จั่งซี้นะคะ แล้วทุกครั้งที่เขาซาวน่ากันนะ เขาจะมีเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มของข้อยนี่เป็นน้ำส้มเนาะ น้ำอัดลม ผู้ลางคนก็กินไวน์ ผู้ลางคนกินเบียร์ แล้วแต่ผู้ใดมักอิหยังก็เอามาดื่มในหั้นเนาะ เขาสินั่งแบบชิลๆ กันในห้องซาวน่านะคะ แล้วก็คุยกันไปสัพเพเหระ คนฟินแลนด์นี่มักซาวน่าที่สุดพี่น้อง ข้อยมาอยู่นี่แรกๆ ข้อยบ่มัก ฮ้อนแฮงจ้ะ ฮ้อนแฮง คือว่านั่งได้บ่พอ 5 นาทีข้อยก็ต้องหนีออก แต่ว่าตอนนี้ข้อยมักแฮงหลายพี่น้อง ข้อยมักซาวน่าแฮง มื้อเว้นมื้อเลย บางทีก็ซาวเช้าซาวแลงจั่งซี้นะพี่น้อง พอซาวแล้วมันรู้สึกมีแฮงนะ เลือดลมในร่างกายเฮามันแล่นดีนะคะพี่น้อง เฮาซาวน่า วิธีการซาวน่าก็คือว่า หนึ่ง ขั้นตอนแรกเลย เฮาเปิดซาวน่าถิ่มไว้ก่อนจัก 10 นาที ให้ความร้อนมันออกมา ตอนนี้ความร้อนของ โอ้ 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 เห็นข้อยบ่ <laughs> ตอนนี้ความร้อนของมันก็อยู่ที่ 60 นะคะ 60 หน่อยๆ นี่คือความร้อนของมัน นี่เดี๋ยวจักหน่อยข้อยเทน้ำไปมันก็สิร้อนขึ้นกว่าเก่าอีกนะคะ เห็นข้อยในกระจกบ่ บ่เห็น <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้อง เออ นั่นแหละ พอเขานั่งซาวน่าเขาก็นั่งกิน เขาก็ดื่มกันไป คุยกันไป สัพเพเหระ คุยโน่นนี่นั่น อิหยังก็ว่ากันไปนะคะ คนฟินแลนด์เขามักซาวน่า ข้อยมาอยู่นี่ข้อยก็มักซาวน่า นี่เฮาก็ตักน้ำเทใส่ น้ำในถังนี่เฮาตักเทใส่ เฮาบ่ได้ใส่หลายนะพี่น้อง เฮาค่อยๆ เท เพราะว่าใส่ ถ้าผู้ลางคนซาวน่าบ่เป็นเทใส่เบิดถังนี่บ่ได้เด้ค่ะ เออ ฮ้อนแฮงแล้วก็ดีบ่ดีซาวน่าพังอีกต่างหากนะคะ เฮาค่อยๆ เทจั่งซี้ นี่ มันจะเป็นไอขึ้นมาจั่งซี้นะคะ เหมือนเฮาอบ <coughs> เหมือนเฮาอบไอน้ำ ความร้อนมันก็จะระอุอยู่แถวนี้แหละ อยู่ในห้องซาวน่านี่แหละ นี่แหละจ้ะ นี่ แล้วความร้อนมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เออ แต่ว่าใช้ซาวน่านี่ไฟแพงแฮงหลายพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นอีหยัง ผัวบอกว่าโอเค เพราะว่าเฮามักซาวน่า เฮาก็ต้องยอมจ่าย อิหยังประมาณนี้นะ มาเด้อค่ะทุกคน ซาวน่า น้ำส้มเด้อนี่ อ้วนนั่งสูบยาอยู่ ถ้าข้อยถ่ายวิดีโอเสร็จแล้ว อ้วนจั่งสิเข้ามานะคะ แล้ววิธีการซาวน่าของคนฟินแลนด์นะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเป็นหมู่พวกเพื่อนกัน หรือว่าไผก็ตาม ที่เฮาไปเล่นไปเยี่ยมไปเยียนบ้านเขานะคะ เขาจะแก้ผ้าซาวน่ารวมกันเบิดเลย เป็นการให้เกียรติกัน คือว่าบ่มีผู้ใดเบิ่งของกันนะคะพี่น้อง เขาสิ ถ้าเกิดว่าเฮาใส่เสื้อในเกงใน เฮาเข้าไปห้องซาวน่า เขาสิมองเฮาแบบแปลกๆ คือจั่งว่าเหมือนบ่ให้เกียรติเขา เป็นหยังคือบ่ถอดเสื้อผ้าออก คือว่าแสดงความจริงใจ คือว่าเฮาบ่ต้อง เฮาบ่เบิ่งของกัน เฮาคือว่าเคารพสิทธิของกันและกันนะพี่น้อง นั่นแหละค่ะ คือว่าแก้ผ้าออกเบิดเลย ตอนแรกๆ ข้อยมา ข้อยก็ใส่ผ้าถุงใส่อีหยังซี้นะพี่น้อง ใส่เกงใน ใส่เสื้อในจั่งซี้แหละ ใส่เข้าไป แล้วบัดทีผัวข้อยบอกว่า เธอต้องถอดออกนะ เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆ เหมือนกับว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันนะ คือว่าแสดงความจริงใจต่อกัน เพื่อนกับเพื่อน คือว่าซาวน่านำกัน แต่ว่าส่วนมากผู้ชายกับผู้หญิง ถ้าเขาบ่สนิทกันจริงๆ เขาสิบ่ซาวนำกันนะคะ อย่างผัวกับเมียนี่โอเค เป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่ว่าเพื่อนผัวกับเมียผัว แล้วก็มีผัวนำจั่งซี้ เขาสิบ่ซาว เขาสิแยกกัน เขาสิแยก รอบแรกนี่เมียสิซาวก่อน พอเมียซาวเสร็จแล้ว เมียออกไปพักข้างนอก ไปนั่งดื่มนั่งคุยกับเพื่อนๆ เสร็จแล้วผู้ชายก็สิต่อจั่งซี้นะ โอเคค่ะพี่น้อง โทรศัพท์ข่อยมันฮ้อน นำเสนอแค่นี้แหละค่ะ ผู้ใดมีคำถามอีหยังก็ถามเข้ามาเด้อค่ะเด้อ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันนะคะ เดี๋ยวไปเอิ้นอ้วนมาซาวน่าก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อค่ะเด้อ ทุกทุกคนเลย สวัสดีค่ะ